สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
โทรไปหาลูกสาวบ้างไหม
ปลาเลยพ่อไม่มีตังค์ในโทรศัพท์
ค่าดอกไม้
ครับขอบคุณครับ
ชินจัง ชินจัง
ไปเก็บมาจากไหน
เก็บมาจากหลังสารธรรม
วันนี้มันวันที่18แต่ไม่ลูกสาวเงียบเลย
ชินจัง หยุด นั่ง
พ่อโทรเขาบอกว่าเขาบอกเงินหมด
นั่ง หายไฟ
ไหลเติม
หายไฟ
ไม่ใช่
โทรไป
ใช่ของยี่ห้ออะไร
โนเกีย
นั่ง หายไฟ
ไอ้บ้านเติมเงิน
มาเติมเงิน
จับหมาจับหมาจับหมา
มันเป็นของ
จับหมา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 
เพราะว่านี่ GSM
เป็นไงในศึกษาปิดกี่วัน
บ๊ายบาย
ถึงสิ้นเดือน
ฮะ
ถึงสิ้นเดือน
นี่เลย
ชินจังจับหมาจับหมา
เห็นคิม